กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะ วันนี้นะคะน้องหญิงก็มีรายการพระบ้านเก่าๆมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มีหลากหลายรายการมากๆค่ะ และ อี พี พิเศษพิเศษแบบนี้นะคะ อยู่ที่องค์ละ สองร้อยห้าสิบ บาททุกองค์ค่ะ พี่ๆชื่นชอบองค์ไหนรายการที่เท่าไหร่นะคะ พี่ๆติดต่อน้องหญิงได้เลยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อน้องหญิงพระบ้านนะคะ พี่ๆแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ น้องหญิงใช้เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์หกสี่ เก้าเจ็ดสาม แปดหนึ่งหกแปด ค่ะ หรือพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆคะฝากที่พี่ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ พี่ๆเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ เวลาที่น้องหญิงอัปโหลดคลิปใหม่ๆ พี่ๆก็จะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับลำดับรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์นิ้วกระดกค่ะ น้องหญิงให้ชมด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ และด้านหลังค่ะ อ่า องค์ที่หนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่สองค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองพิมพ์ข้าวหลามตัดค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังยันแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่สามค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ พิมพ์นี้เลยค่ะ น้องหญิงให้ชมด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ และด้านหลังค่ะ รายละเอียดยันนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ พี่ๆค่ะ องค์ที่สี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมพิมพ์พุทธซ้อนนะคะ อ่า เป็นองค์ที่สี่นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นสถูปหลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ พี่ๆค่ะ องค์ที่ห้าค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ กันน้ำใสๆนะคะ ขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ทุกๆรายการทุกๆองค์เลยค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่หกค่ะ พี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระพรหมนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะ พี่ๆค่ะ มีรอยจานนะคะ น้องหญิงขยับให้ชมด้านหน้าชัดๆแบบนี้นะคะ และด้านหลังค่ะ พี่ๆค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะ หลวงพ่อเพิ่มค่ะ วัดป้อมแก้ว จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่เจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ เรียมกรอบเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะพี่ๆขา นี่ค่ะ น้องหญิงให้ชมรายละเอียดนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาหาน้องหญิงนะคะ ขอชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ปิดด่วนโทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ส่งฟรีค่ะพี่ๆค่ะ ทุกองค์นะคะ ไปรษณีย์ไทยทุกๆวันเลย กรณีเก็บปลายทางมีเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ ต่อไปองค์ที่แปดค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีค่ะ นี่ค่ะ รับชมรายละเอียดด้านหน้าค่ะ ด้านข้างและด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่เก้าค่ะ นี่เลยค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ดูรายละเอียดด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ และด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สิบค่ะ นี่เลยค่ะ พระกรุพระเก่ามากๆค่ะ นี่ค่ะ ลำดับรายการนี้พี่ๆชมรายละเอียดได้เลยนะคะ เป็นองค์ที่สิบนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สิบเอ็ดค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นรายการนี้องค์นี้นะคะ พระปิดตาค่ะ ค่อนข้างเก่ามากๆค่ะพี่ๆค่ะ ชมด้านหน้านะคะ และด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สิบสองค่ะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สิบสามนะคะ นี่เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ ค่อนข้างเก่ามากๆค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สิบสามค่ะ วัดช้างให้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สิบสี่ค่ะ นี่เลยค่ะ พระขุนแผนนะคะ เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สิบสี่ค่ะ ด้านหลังจะฝังตะกรุดแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สิบห้าค่ะ เป็นราหูอมจันทร์ค่ะ ค่อนข้างเก่าเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่สิบหกค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกค่ะ ชมรายละเอียดชัดๆได้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ และด้านหลังค่ะ เรียมกรอบอย่างดีมากๆค่ะพี่ๆขา สามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่สิบเจ็ดค่ะ พระสมเด็จนะคะพี่ๆขา เรียมกรอบดีมากค่ะพี่ๆขา องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบเจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่สิบแปดค่ะ นี่เลยค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ๆรับชมรายละเอียดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่สิบเก้าค่ะพี่ๆขา นี่ค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เป็นเหรียญหล่อสวยๆนะคะพี่ๆขา ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่ยี่สิบค่ะ นี่เลยค่ะ พระอธิการเลียบค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ วัดศรีสำราญค่ะพี่ๆขา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆขา เป็นหนุมานนะคะ เนื้อกระไหลทองหลวงพ่อดาบค่ะพี่ๆขา น้องหญิงให้ชมชัดๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ วัดกุดชมพูนะคะพี่ๆขา ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่ยี่สิบสองค่ะ นี่เลยค่ะ เหรียญเปิดโลก หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆขา องค์นี้นะคะนี่ค่ะ เป็นยันด้านหลังนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่ ยี่สิบสาม ค่ะพี่ๆ นี่เลยค่ะ หลวงพ่อสงฆ์นะคะ องค์นี้พี่ๆชมชัดๆได้เลยนะคะ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ นี่เลยค่ะ หลวงพ่อสำริดนะคะ วัดถ้ำแฝก ท่าม่วงกาญจนบุรีค่ะ พี่ๆชมชัดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิง แอดไลน์มาหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่ ยี่สิบห้า นี่เลยค่ะ พระพิมพ์นางพญาค่ะพี่ๆค่ะ มีปิดแผ่นทองด้านหน้า เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะพี่ๆค่ะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่ ยี่สิบหก ค่ะ นี่เลยค่ะ หลวงปู่คำพันธ์ค่ะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีพี่ๆชมรายละเอียดได้เลยนะคะ องค์นี้พิเศษมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงให้ชมด้านหน้านะคะ และด้านหลังค่ะ ออกวัดธาตุมหาชัยนะคะ พี่ๆค่ะ จังหวัดนครพนมค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ขอชมภาพแบบชัดเจน แอดไลน์มาหาน้องหญิงได้เลยค่ะ ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านค่ะ จะส่งให้ทุกวันไปรษณีย์ไทยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นี่เลยค่ะ หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงค่ะพี่ๆค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ชมรายละเอียดชัดๆด้านหน้าได้เลยนะคะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ จากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่ ยี่สิบแปด ค่ะ นี่เลยพี่ค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะ พิเศษมากๆค่ะ พี่ๆค่ะ ชมรายละเอียดชัดๆได้เลยนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์สองหน้าค่ะ เป็นองค์ที่ ยี่สิบแปด ค่ะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ องค์ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะพี่ๆขา น้องหญิงแบ่งปันเป็นองค์นี้ค่ะ พระกริ่งค่ะพี่ๆขา ชมชัดๆได้เลยนะคะ อ่า ด้านล่างค่ะ เป็นองค์ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่ สามสิบ ค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงแบ่งปันเป็นองค์นี้นะคะ พระร่วงรางปืนเก่าๆค่ะ อ่า พี่ๆชมรายละเอียดชัดๆได้เลยค่ะ น้องหญิงขยับให้ชมใกล้ๆนะคะ เป็นองค์ที่ สี่สิบ นะคะ พี่ๆขา ต่อไปค่ะ องค์ที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นพระ ขอโทษค่ะพี่ๆขา พระร่วงรางปืนองค์ที่ สามสิบ นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ องค์ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆขา พี่ๆรับชมนะคะ ดูรายละเอียดด้านหน้าได้เลยค่ะ น้องหญิงขยับให้ชมด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่ สามสิบสอง ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆขา พระพุทธนามิ่งมงคลมุกดาหารค่ะ เป็นองค์ที่ สามสิบสอง นะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่ สามสิบสาม ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ นี่ค่ะ องค์ที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่ สามสิบสี่ ค่ะ นี่ค่ะ เก่าเก็บมากๆค่ะพี่ๆขา องค์นี้นะคะ มีปิดแผ่นทองค่ะ พี่ๆชมรายละเอียดชัดๆได้เลยนะคะ น้องหญิงขยับให้ชมค่ะ อ่า งดงามมากๆค่ะพี่ๆขา เป็นองค์ที่ สามสิบสี่ นะคะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่ๆขา ต่อไปค่ะ องค์ที่ สามสิบห้า ค่ะพี่ๆขา นี่ค่ะ หลวงพ่อปลิวค่ะพี่ๆขา วัดบ้านดอนนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ พี่ๆชมรายละเอียดชัดๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้องค์ที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ องค์ที่สามสิบหกค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นเหรียญพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พระโสนะคะพี่ๆค่ะ เป็นองค์ที่สามสิบหกค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่สามสิบเจ็ดนะคะ นี่ค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่ๆขา น้องหญิงไม่แน่ใจนะคะว่าหลวงพ่ออะไรค่ะ เพราะเก่ามากค่ะ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นพระอาจารย์ทองเท่านะคะ ค่อนข้างเก่าจริงๆค่ะพี่ๆขา ต่อไปค่ะพี่ๆขา องค์ที่สามสิบแปดค่ะ พิเศษมากๆเลยนะคะ สำหรับองค์นี้หลวงพ่อพรค่ะ วัดหนองแขมค่ะ พี่ๆชมรายละเอียดชัดๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น้องหญิงขยับให้ชมใกล้ๆค่ะ อ่า นี่นะคะ ต่อไปค่ะ พี่ๆขา องค์ที่สามสิบเก้าค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญใบโพธิ์หลวงพ่อลีค่ะ พี่ๆขา ปีสองพันห้าร้อยค่ะ ชมชัดๆกันแบบนี้ได้เลยค่ะ อ่า นี่นะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาหาน้องหญิงขอชมภาพเพิ่มเติมได้ทุกๆองค์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่สี่สิบค่ะ นี่ค่ะ พิเศษมากๆนะคะ จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงให้ชมนะคะ โดยรอบแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นลำดับรายการที่สี่สิบค่ะ อี พี นี้พิเศษมากๆนะคะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆนะคะ ในราคาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีไปรษณีย์ไทยทุกๆวันเลยค่ะ กรณีเก็บปลายทางจะมีเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ วันนี้ค่ะ น้องหญิงก็เปิดแบ่งปันทั้งหมด สี่สิบ องค์นะคะ พี่ๆค่ะ สี่สิบ องค์ สี่สิบ ลำดับรายการเลยค่ะ พี่ๆชื่นชอบ องค์ไหน ลำดับรายการที่เท่าไหร่ค่ะ พี่ๆติดต่อน้องหญิงได้เลยนะคะ ปิดด่วนโทรหาน้องหญิงพระบ้านได้เลยค่ะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ น้องหญิงใช้เบอร์เดียวกันค่ะ ศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด สาม แปด หนึ่ง หก แปด นะคะ พี่ๆค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องหญิงได้เลยค่ะ มีคำแนะนำกับน้องหญิงอย่างไรยินดีรับคำแนะนำจากพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็ฝากพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ เวลาที่น้องหญิงอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆก็จะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะพี่ๆ สำหรับวันนี้นะคะ น้องหญิงแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด สี่สิบ รายการค่ะ แล้วพบเจอกับน้องหญิงได้ใหม่ อี พี หน้านะคะ น้องหญิงพระบ้านสวัสดีค่ะ